สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่กำลังดูอยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ มาพบกับคุณ krunamfon อีกเช่นเคยค่ะ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันชาตินั่นเองนะคะ โดยนะคะเราจะเรียนตั้งแต่วันอังคารที่ เจ็ด นะคะ ธันวาคมไปจนถึงวันพฤหัสที่ เก้า ธันวาคมเลยนะคะ เด็กๆพอจะทราบหรือเปล่าคะว่าวันชาติเนี่ยมีความสำคัญนะคะกับเราแล้วก็ประชาชนชาวไทยอย่างไรนะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบนะคะ วันนี้นะคะ คุณ krunamfon มีคำตอบมาฝากเด็กๆกันค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณ krunamfon หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เดิมทีวันชาติในประเทศไทยนะคะ เป็นวันเฉลิมฉลองของไทย เดิมกำหนดเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ อันเป็นวันที่คณะราษฎรนะคะ ได้ก่อตั้ง ปฏิวัติสยามนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ โดยประกาศเริ่มใช้นะคะ ในพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นต้นมานะคะ แต่ว่าได้มีการยกเลิกนะคะ ยกเลิกการใช้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนไปนะคะ โดยให้ถือเอาวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันชาติแทนนะคะ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้ประชาชนนะคะ เป็นไปเพื่อให้เป็นไปตามขนบธรรมเนียมของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ ก็เลยใช้วันที่ ห้า ธันวานะคะ เป็นวันพระราชสมภพของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทร์นะคะ ก็คือรัชกาลที่ เก้า นั่นเองนะคะ เป็นวันชาติของเรานะคะ ทั้งนี้นะคะ ภายหลังการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สำนักคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้ออกประกาศเรื่อง การกำหนดวันสำคัญนะคะของชาติไทย โดยมีใจความว่าเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า การกำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคม ของทุกปีนะคะ เป็นวันสำคัญของชาติไทยดังนี้นะคะ หนึ่ง เป็นวันคล้ายวัน พระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร สอง เป็นวันชาติ และ สาม เป็นวันพ่อแห่งชาตินั่นเองนะคะ ในวันที่ ห้า ธันวานะคะ เราทำกิจกรรมอะไรบ้างมาดูพร้อมกันเลยนะคะ กิจกรรมที่เราทำนะคะในวันที่ ห้า ธันวานะคะ นั่นก็คือกิจกรรมประดับธงชาติไทยนะคะ บริเวณอาคารบ้านเรือนนะคะ จัดพิธีศาสนสงฆ์นะคะทำบุญตักบาตรนะคะ เพื่ออุทิศเป็นพระราชกุศล เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรนะคะ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการบำเพ็ญ สาธารณประโยชน์นะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล หรือว่าจิตอาสาที่เราได้กระทำกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ที่เราได้กระทำกันนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเรามาดูพระราชกรณียกิจนะคะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรกันนะคะ นั่นก็คือคำสอนพ่อเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็คือให้เราพอประมาณ มีเหตุผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ สามห่วงสองเงื่อนไขนะคะ สองเงื่อนไขก็คือจะเป็นเงื่อนไขความรู้ แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรมนะคะเด็กๆ คือการอยู่อย่างพอเพียงนะคะ การอดออม การพอประมาณ ไม่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำความรู้นะคะที่ได้รับในวันนี้ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินนะคะ การอยู่อย่างพอเพียง การรู้จักประหยัดนะคะ การใช้สิ่งของให้รู้ค่าการใช้สิ่งของนะคะ การใช้จ่ายอย่างประหยัดนั่นเองนะคะเด็กๆ สำหรับ หน่วยวันชาติของคุณ Krunamfon นะคะ ก็มีเนื้อหาสาระมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณ Krunamfon ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย